สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชาคณิตศาสตร์
เรื่อง
เรื่อง
การหา
ตาหา
ผลลบ ผล
ผลลบ
ลบ โดยการ
โดยการ
ตั้งลบ
การลบ
มีกระจาย
มีแต่ใจ สี่ร้อยห้าสิบเก้าลบสองร้อยเจ็ดสิบหก หกลบเก้าเป็นสามเจ็ดลบห้า ขอเดิมสี่
ยืม นะ
เป็นสิบห้า เจ็ดลบห้า สิบห้า ได้เป็นแปด สองลบสามต้องเป็น
หนึ่ง
หนึ่ง ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบ สาม หกร้อยสี่สิบสี่ลบสามร้อยหกสิบสาม สามลบสี่เป็นหนึ่ง หก ลบ สองขอหนึ่งขอขอเดิมหนึ่ง เป็นสิบสอง หกลบ สิบสอง เป็นหกหก สามลบห้า เป็นสองตอบสองร้อยหกสิบเอ็ด สี่ร้อยห้าสิบ หกลบ สามร้อยเจ็ดสิบหก หกลบหกเป็นศูนย์เจ็ดลบห้า ขอหนึ่ง ขอเดิมหนึ่ง เป็นสิบห้า เจ็ดเจ็ดลบห้าเป็นแปด สามลบสามเป็นศูนย์ตอบ แปดสิบ
นี่แหละ
เจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลบ สามสิบหก หก หกลบ หนึ่งขอเดิมเก้า ขอขอเดิมหนึ่ง หกเป็นสิบเอ็ดหกลบสิบเอ็ดเป็น ห้า สาม สามลบแปด ได้เป็น ห้า เจ็ด เจ็ดได้เป็นเจ็ด ตอบเจ็ดน้อย เจ็ดน้อยเจ็ด ห้าสิบห้า เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดลบ เก้าเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ็ดลบหนึ่ง ของเดือนห้า เป็นสิบเอ็ด เจ็ดลบ สิบเอ็ด เป็นสี่ สี่ลบ สี่เป็นศูนย์เก้าลบเก้าเป็น ศูนย์ ตอบ สี่ เด็กหญิงตวงพรพัฒนะ ชั้นป สาม ทับที่เจ็ดนาทีค่ะสวัสดีค่ะ